สวัสดีครับ ช่วงนี้ยังเป็นฤดูท่องเที่ยว โดยเฉพาะท่านที่ต้องการสัมผัสกับความหนาวเย็น มีคนหลายท่านมีความใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องการเป็นผู้พิชิตยอดภูกระดึง โดยการปีนไปถึงยอดภูกระดึง ขั้นแรกก็เตรียมร่างกายให้พร้อม รองเท้ากระชับ อุปกรณ์เครื่องกันหนาวเตรียมไปด้วย อุทยานแห่งชาติภูกระดึงอยู่ห่างตัวอำเภอเข้าไปอีกประมาณ ห้า กิโลเมตร ก่อนถึงจะมีจุดที่เป็นด่านชำระค่าบริการ สี่สิบ บาทด้วยการหยอดเหรียญ จะได้รับบัตรและก็เก็บบัตรนั้นไว้ เข้าไปอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร จะถึงที่ทำการอุทยาน จะมีลานจอดรถกว้างขวาง แล้วก็จอดรถที่นี่ก่อนขึ้นภูกระดึงได้ ที่จุดหลังแนวต้นไม้จะเป็นลานจอดรถอีกจุดหนึ่ง ท่านสามารถเช่ากางเต็นท์ที่ด้านล่างได้เช่นเดียวกัน สำหรับท่านที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัวก็สามารถโดยสารมากับรถที่วิ่งไปถึงผานกเขานะครับ อันนี้จุดที่ทำการของอุทยาน จุดที่เป็นหลักสำคัญของการขึ้นภูกระดึงคือการอาจไปถ่ายที่หน้าผาก็จะเป็นจำลองขึ้นไปถ่ายภาพได้ เข้าไปที่ชั้นล่างของอาคารสำนักงานก็จะเป็นจุดบริการให้เช่าที่กางเต็นท์ก็ สามสิบ บาท และก็ค่าเยี่ยมชมอีก สิบ บาทเป็น สี่สิบ บาทนะครับ สามารถจองออนไลน์ได้ แล้วนำหลักฐานมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ ใครที่ไม่ได้นำเต็นท์มาด้วยก็สามารถเช่าเต็นท์คืนละ สองร้อย บาทนอนได้ สามคน จุดที่จะขึ้นก็เดินมาตามทาง ถึงจุดลงทะเบียนตรวจการฉีดวัคซีนหรือผลตรวจว่าไม่ติดโควิด วันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดเปิดตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกา วันทั่วไปก็เปิดตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ด้านล่างก็จะมีอาคารที่พักแก่บุคคลภายนอกให้เช่าพักได้เหมือนกันครับ สำหรับฤดูกาลนี้เปิดตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นจุดที่บริการฝากชาร์จโทรศัพท์ และเป็นจุดที่รวบรวมขยะจากข้างบนมาทิ้งข้างล่างโดยผู้มีจิตอาสา อาคารต่อไปเป็นจุดบริการขนสัมภาระของลูกหาบ ท่านสามารถใช้บริการบริการของลูกหาบณตรงจุดนี้ คิดอัตรากิโลกรัมละ สามสิบ บาท และที่เห็นก็เป็นด่านสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นภูกระดึง โดยแต่ละคนจะนำบัตรที่กดจากจุดแรกที่เข้ามา ให้กับเจ้าที่โดยนำหางบัตรให้กับเจ้าที่และผลการตรวจวัคซีนให้และมีจุดที่เป็นจุดพักคอยตกอยู่นี้ด้วยครับ เพื่อความสะดวกท่านสามารถซื้อคู่มือแผ่นเล็กๆเพื่อนำทางและรู้จุดเส้นทาง ต่อจากนี้เป้หนึ่งใบเต็นท์หนึ่งหลังพร้อมที่จะพิชิตภูกระดึงกันแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดนตรีไม่ต้องเร่งก่อนถึงซ้ำแหกก็เหนื่อยหอบกันแล้วอันนี้เลยซ้ำแหกแล้วนะครับเป็นป้ายซัมบอนนี่จะเลยซัมบอนไปแล้วป้ายซัมกกอกซัมก่อสร้าง อันนี้ลูกหาบ จะมีร้านค้าอยู่หลายร้าน
อาจารย์มาเลยเนี่ย รอบที่แล้วสงกรานต์พระอาจารย์ไม่ได้มา งวดที่แล้วมาหลังสงกรานต์นะผมมาไม่ปีดผมมาวันที่ยี่สิบกว่าฝนมันตกอ่ะ
นี้เลยซัมก่อสร้างจะเห็นลูกหาบขึ้นมา พลานพลานแปร เลยพลานพลานแปรมาครับ ก่อนถึง ซำกกว่ามีที่พักลูกหาบ จะเป็นที่วางไม้ หาบนะ ซำกกไผ่ ซำกกโดน จุดนี้จะเป็นที่พัก เจ้าหน้าที่อุทยาน ก็สัมภาระทั้งแบกทั้งถ่ายนะครับ อันนี้เลยซำกกโดนจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เลยซำกกโดนจะเป็นซำแคร่ไม่ได้ถ่ายมาครับ อันนี้ก่อนจะถึงหลังแป จะสูงขึ้น สูงชัน อันนี้ถึงหลังแปแล้วครับ จะได้ยินเสียงหายใจเฮือกอย่างแรงเลย
ชุดอมก๋อยยังไม่มาเลย
อาจจะมีไปถ่ายรูปกับป้ายผู้พิชิตภูกระดึง อันนี้หลังแปบริเวณ อันนี้ จากหลังแปทางเดิน ไป สาม จุดห้า กิโลเมตร ไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว หรือที่เป็นเรียกว่าวังกวาง จากจุด วงกลมขวามือ ไปด้านด้านซ้ายนะครับ จะ จะเดินไป เบาๆครับ เบาๆครับ เจอกวางเป็นๆตอนกลางวัน ค่อยๆซูมดูครับ ไปแล้วครับ อันนี้จะเป็นป้าย แจ้งเหตุ หมายเลข ไปผ่านพระพุทธเมตตา ระยะทางจาก จุดพักไปถึงผาหล่มสักประมาณ เก้า กิโลเมตร ก็แบกเป้กับเต็นท์ไปตลอดทาง ซึ่งไม่มีใครเขาทำเหมือนกัน จะผ่านสระแก้ว ตอนขึ้นมาเป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี หกห้า ตอนเดินลง มีฝนตกกลางทาง ต่อจากนี้ไปก็ขอแนะนำให้นำเสื้อกันฝนติดมาด้วย และครีมนวด ส่วนอาหารและน้ำสามารถซื้อรับประทานข้างบนได้ครับ อันนี้ภูมิประเทศจะเป็น ทุ่งกว้าง อาจจะมีต้นสนสามใบปรับปลาย เป็นต้นไม้ ประจำจังหวัดเลยนะครับ สนสามใบ จะลัดไป ผานาน้อย อันนี้ป้ายผานาน้อย เสียงลมตึงอย่างกับเสียงฝนตกเลยครับ ไม่ได้ไปชมผาจำศีลกับผาหมากดูกที่อยู่ทางซ้าย เนื่องจาก กลัวจะไม่ทันพระอาทิตย์ตกครับ ทางเดินไปผาเหยียบเมฆ ซ้ายมือจะเป็นหน้าผาทั้งนั้นนะครับ อันนี้มาถึงผาเหยียบเมฆ ก็แล้วก็ มาถึงผาแดง ทีนี้มาถึงจุดหมายผาลมสัก อย่างที่เรียนแต่แรกแล้วนะครับว่าผาลมสักเป็นที่ คนที่มาเป็นสัญลักษณ์ว่ามาภูกระดึง เพราะนั้น ร้านค้าจึงเยอะตามที่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวเยอะด้วยนะครับ ซึ่งกว่าจะแบกและหาบมาถึงจุดนี้ได้นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมา ทราบและเข้าใจในจุดนี้เป็นอย่างดี อันนี้ ผาลมสักครับ ก็ขอเก็บ บรรยากาศ ตะวันตกดิน ใครที่จะมา ชมตะวันตกดินหรือตะวันขึ้น ขอให้เผื่อเวลาสักสามชั่วโมงนับจากเวลาออกจากที่พักจนมาถึงเวลาที่ จะมาถึง ตอนมาตะวันตกดิน ก็ต้องเผื่ออีกเพราะว่าต้องแวะหลายหน้าผานะครับ เสร็จแล้วจะค่ำก็ ก็ต้องกลับมืดๆ ชม บรรยากาศอาทิตย์กำลังจะตก ขากลับนะครับเจอกวางอยู่ตรง จุดจุดพัก แล้วก็ บรรยากาศตอนเช้ามืด บรรยากาศตอนเช้านะครับ เต็นท์กาง ได้ตามอัธยาศัย ก็จะมีร้านอาหารนะครับ กำหนดเวลาให้ลงจากภูกระดึงไม่เกิน สิบสี่นาฬิกา ขอให้ท่านสนุกกับการเที่ยวภูกระดึงนะครับ